สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนมาหลิ้นเฮือนแม่จ่อยเด้อ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกาแฟนมกับลูกสาวเพิ่น นางหง มาแต่เวียงจันทน์ มาเมื่อวานนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดี
<laughs> เออ มาเห็นตัวจริงบาดนี้ แต่เก่าเบิ่งแต่ในคลิป นางหง เออ ลูกสาวคนงาม ชงกาแฟนมเย็นเด้อพี่น้อง เฮ็ดกาแฟนม เพิ่นเฮ็ดของขายเพิ่น แม่หมอนก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บ่ได้มาเหิงเติบแล้ว ทางนั้นก็พ่อวันเด้อพี่น้อง นอนอยู่ <laughs> ผู้บ่าวของแม่น้อยแฟมิลี่ มานอนบ่เฮ็ดหยังอะนะ พู้น เมียกับเฒ่าพรถางกอไผ่อยู่พู้น อยู่ดินพู้น เอาเฒ่าพรมาถางกอไผ่ <coughs> คั่วเป็ดสู่กินบ่ กินแต่เป็ดมาแล้วฆ่าเป็ดให้กินโลด จักแม่นจบแท้ๆ เนาะ โอ้ย พู้น ลูกชายข่อย คั่วเป็ด หลกขนเป็ดอยู่พู้น แม็ก สบายดีลูก
สบายดี
<laughs>
ทุกคน
ห่าน เอ้ย ลูกชายข่อยเก่งแท้บ่ หลกขนเป็ด มายามใดได้กินเป็ดโลด แม่เจ้าจักแม่นจบอีหลี ว่าแต่มาให้ได้กินโลดนะเป็ดหั่นนะ จัดการให้โลด
แนวเลี้ยงเป็ดเนาะ
แนวเลี้ยงเป็ด หมากหุ่งเพิ่น เออ หมากหุ่งเนี่ย ไปเดียวกับหมากหุ่งอยู่เฮือนข่อย หมากหุ่งเป็นหวีแบบนี้แหละนี่อยู่เฮือนนะ
เออ หมากหุ่งแนวหมากหุ่งไทยหั่นนะ
เออ หมากหุ่งไทยเป็นหวีแบบนี้แหละอยู่เฮือนข่อย
ของแม่หั่นหมากแต่พี้ธรรมดามัน ตอนนั้นพัดบ่มีหนามเด้
เออ อ้าว กินแล้วก็ได้กินตำเลยนี่
<laughs>
เออ พี่
แต่กงหมากหุ่ง
เออ สามสี่ต้น
เออ
อันนี้กำลังหมาก หมากหุ่งแนวเดียวกันหมด คือกันหมดเนาะ
แนวเดียวหมด ทางหน้าบ้านก็แนวเดียว
เออ ของไผเฮ็ดลาบเป็ด
อ้าว นั่งลิ้น
เพิ่นสิเฮ็ดลาบเป็ดสู่กิน
เออ
สวนครัวเพิ่นนี่ สวนครัวแม่จ่อย หมากปีเพิ่น เพิ่นก็มีกล้วยมีหยังคือกันได้ โอ้ย สาวอ้นน่ะนอน ข่อยอยากโทรหาเจ้า หากยันบ่ติด อยู่นี่มันสัญญาณยากนะ ต้นหมากหุ่งเพิ่น นี่ดินแม่น้อย ถางกอไผ่บ่ โอ้ เพิ่นก็วนแต่นำฮั้วนำสวนเพิ่นได้ แม่น้อยก็ได้ เดี๋ยวนี้นะ ออกมาตลอดได้ เพิ่นมีดินสวนเพิ่น เป็นบ้านสวน เป็นดินสวนอยู่นี่นะ คักเด้นี่ คักแล้ว ได้ดินสวน ได้บ้านสวนแล้ว คักแล้ว เออ อยู่แบบนี้แล้ว เอ้า จะได้กระปุกตูบ เออ ปุกตูบ โอ้ย เพิ่นนอน เพิ่นนอน บรรทม เจ้าน้อยก็หน้ามามหลัง กับอันอ้ายนกเพิ่น สบายดีคือกันเด้อทางนั้นเด้อ ทางนั้นสบายดีคือกัน เอาจับกล้องอ้างกันเลยนี่ เออ ครัวลกคนอยู่ ทำแม็กลกคน เขาว่าเฮ็ดลาบ เขาว่าบ่ต้องปิ้งนะ เขาว่า ขอให้เพิ่นเฮ็ดลาบ ลาบกินมันแซ่บ
ปิ้งนำแหละ
นี่ เพิ่นทางเลยเด้
มันอ้วนอยู่ เขาก็
เออ
บอกแล้วแหละให้ปิ้งนำน่ะ คนน่ะคนกิน
จังหวะนี้แหละข่อยก็ เออ สิให้ปิ้งนำอยู่ดอก จังหน่อยนี่ก็ได้โตงปลานี่ คลองน้ำเลยพี่น้องนี่ นี่ คันฝนตกแห้งๆ ก็มันสิท่วมหมดเลยเดี๋ยวนี้ จักรถสิไปทางไหนนี่ เป็นสายห้องดินแล้วนี่นะ เฮ็ดต้อนเฮ็ดดีใส่ ได้กินปลาย้อน ให้เฮ็ดปิ้งแน่ เพิ่นว่านางน้อยว่า ให้เฮ็ดปิ้งแน่ ลาบแน่ เป็ดหั่น ว่าสิย่างไปเฮือน อันไปเฮือนเพิ่นว่า ไปดินนางอ้นบ่ไปแล้ว เมื่อย ขี้งอย่างขึ้นไปพี่น้อง เบิ่งเป็ดเพิ่นนี่ยังจักโต คือมักฆ่าเป็ดให้กินแท้หลายปานใดเป็ดนี่ หึ เบิ่งเป็ดเพิ่นก่อน เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ซุมน่ะเป็ดน้อย โอ้ เป็ดเพิ่นหลายโตอยู่ เฉพาะเพิ่นจังฆ่า เฉพาะเพิ่นจังฆ่าให้กิน จะได้อยากกินแบ้ก็สิฆ่าแบ้ให้กินอีกได้นี่ แบ้ก็มีได้แบ้เพิ่นนะ นางจอยนะ <laughs> คนใจบุญใจดี มีหยังอยากให้กินก็มาเฮือนมาซานนะ มาเบิ่งทางนี้ครัวเป็ดพี่น้อง เป็ดก็อ้วนอ้วน
อ้วนแท้อ้วนว่ะ
อ้วนเลยเนื้อหลายๆ เนาะ ตัวบักใหญ่ ตัวแม่ละบาดนี้
ตัวแม่เด้
เออ ตัวแม่ใหญ่ เป็ดอันนี้เป็ดแนวใหญ่เนาะ ตูดมันปิ้ง หัวปิ้ง หัวทาบีเด้อ แล้วก็ตีนก็ปิ้ง ใส่เกี้ยวตีนเด้อ
หัวทาบี
หัวทาบี ใส่เกี้ยวตีน ข่อยหมดได้โตเป็ดนี่ ข่อยอยากกินแต่ตูดมัน
ตูดอันนี้บ่
กินแต่ตูด แนวอื่นบ่ให้ก็อย่า คะแนนได้ตูด
คะแนนได้ตูดมัน
คะแนนได้ตูด ปิ้ง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ คักก็ดี สำสิลาบ ลาบนี่ก็บักหลายๆ หนึ่ง แล้วก็ปิ้งแน่ แล้วก็กระดูกอันนั้นมันเฮาเหลืบออกจากอันบ่อนซี้นเฮาสิลาบ เฮาก็ต้มเป็นน้ำสด แซ่บ เออหลานชาย มานำแม่น้อยทางป่าบ่
สวัสดีลุงป้านา
ดูเถอะเด้ว่าแต่ไปนำเอา มาโลดได้เห็ดนั่นเห็ดนี่นะ ถ้าพรนะจะเป็นเราจบเป็นตะแพงแท้ อยู่น้ำไม่น้อยนี่แหละ ต้องไปใส่ดอกแล้วก็ปลุกตูบให้มาอยู่เผาดินนี่เด้อ <laughs> มาเผาดินเผาสวนให้ไม่น้อยเด้อ <laughs> อ่ะวันนี้ก็มาเบิ่งเคยใหม่ก็ไม่เถ่าครัวเป็ดเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี
<laughs> เคยใหม่เด้อจะมาเป็นเคยแม่จอยเด้อนี่เด้อ สร้างนก มันเป็นเคยแม่จอย
เจ้าเพิ่นสิเป็นบ่เด้เนาะเพิ่นเป็นก็ดีใจนะ
ไม่คบกันไปก่อนบ่ทันว่าตัดสินประเด็นบาทเดียวคนเฮา
ยิงมักได้ชายมักได้
เฮาก็แม่นแหละยิ่งมักได้ชายมักได้ ผู้หญิงมักสิตายผู้ชายบ่มักนี่เซินสิได้
ชายบ่เอาโอ้
เออคันผู้ชายมักนี่ผู้หญิงบ่มักยังมีสิทธิ์ได้ใด
แนวใด
เออ ยังมีสิทธิ์ได้ใด
สุภาษิตเพิ่นเว้าแนวนั้นเด้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันเพิ่นว่า
คนหนึ่งมักคนหนึ่งบ่มักก็บ่ได้กัน
แม่นเลย บ่ผู้ชายนี่มีสิทธิ์รุ่น ผู้ชายมักผู้หญิงบ่มักนี่ยังมีสิทธิ์รุ่น ผู้หญิงมักนี่จะยังมักซำใดก็อย่าถ้าผู้ชายบ่มักอย่าเจ้าอย่านำก้นเขาเสียเปรียบ ถ้าเขาบ่มักนะ คันผู้ชายมักผู้หญิงบ่มักนี่ยังใครอยู่ใด
ผู้ชายมักแล้ว
สุดท้ายก็ใจอ่อนคือว่าแหละ
เออ
พี่วันนี้พี่มีจะให้ เจ้าเมื่อใดเจ้าจะให้พี่ อ่านเห็นบ่ ป้าเพลงมันโล่งนะ สุดท้ายเจ้าก็ใจอ่อน เรื่องผู้หญิงน่ะสิมีอีหยัง
มีแต่เอาหัว
เออก็แบบนั้นแหละ
มีแต่เพิ่นสิช่วยดอกล่ะ
เป็นได้ลูกสาวข่อย เห็นผู้บ่าวมาหา หึ
กะ
หึ พอไปพอมาอยู่บ่ในใจ
ก็เบิ่งไปก่อน
ก็เบิ่งไปก่อน เออ แมนอยู่ตัวนี้ ก็เบิ่งไปก่อนเฮาก็ยังตัดสินบ่ทันได้เนาะเออคบกันไปก่อน คุยกันไปก่อนนะ เออ อันแล้วก็ถ้าเฮาได้คบกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวความผูกพันมันก็มาเอง ของนั่นนี่นะ แม่นเลยบ่ทันได้ลมกันแล้วก็ยังบ่ทันได้ เข้าใจกันว่าอันใดเป็นอันใด อันนี้อันเจ้าบ่าวเพิ่นมาเบิ่งผู้สาวเด้อพี่น้องหากนมามื้อนี้ สร้างนกเพิ่นมาเบิ่งลูกสาวแม่จอย มาเบิ่งผู้สาว เออมาเบิ่งผู้สาว นี่ยืนเฮียงกันเบิ่งค่ะเบิ่งคือสิคือกันอยู่ได้สุมเจ้า
รุ่นเดียวกันกับแม่เฒ่า
ห่าน ห่านคือกันอยู่ได้เปิดหมวกเบิ่งค่ะ
เน่
ห่าน เออคือกันได้นี่ คือกันอยู่ได้นางหงกับจันเทานกนี่ ว้าคืออะไรคืออะไร รักเธอแต่เธอไม่รู้หรอก เราไม่บอกไม่บอกเสียอย่าง แอบปิ๊งในวันห่างๆ เก็บไปฝันในวันว่างๆ ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเสียใจ จ้องมาแล้วเธอก็จ้องตอบ เราไม่ชอบไม่ชอบเสียเมื่อไหร่ ดูดูว่าเธอมีใจ แต่ยังไม่อยากคิดไปไกล ถ้าผิดพลาดไปหัวใจลำบาก หนทางพิสูจน์แรงมา เวลาพิสูจน์ความรัก อย่ารีบร้อนเดี๋ยวจะนอนอกหัก แต่ข้างในมันก็เต้นตึกตัก อยากบอกว่ารัก รักเธอหมดใจ รักเธอแต่เธอไม่รู้หรอก เราไม่บอกไม่บอกง่ายๆ บอกเธอเดี๋ยวเธอได้ใจ ค่อยๆดูค่อยๆคบกันไป มั่นใจวันใดจะให้หอมหนึ่งที นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> แม่หมอนจัดเพลงให้หนึ่งเสียงเพลงให้คู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะ ผู้บ่าวผู้สาว แม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้อง หาก็มาเห็นกันเบิ่งกันมื้อนี้นะ เออ ม่วนบ่ แม่หมอนร้องเพลงให้ฟังมื้อนี้
ม่วน
มา ลูกสาวข่อยยิ้มเปยๆ มาเบิ่งทางนี้ ซอยลาบบัดนี้ ซอยสิเฮ็ดลาบ
ซอยเฮ็ด
เฮ้ย แม่หมอนก็ร้องเพลงก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าร้องเพลงอันแบบว่า เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ม่วนเด้
ก็เลยร้อง
ม่วนอยู่เด้
เสียงสั่นๆ เนี่ยเนาะ ม่วนบ่
ม่วนเด้ ม่วน
รักเธอแต่เธอไม่รู้หรอก เขาว่านะ อย่างนั้นแหละ
เพลงแบบ เพลงแบบตะกี้เด้
อ้าว เพลงอันนั้นเด้ เพลงอัน
ม่วน
อีหยังวะ ชื่อลืมแล้ว
โอ้ย ก็มัก
เบน ฟังอยู่เด้ เบนน่ะเด้ เพลงนางเบนน่ะเด้
มัก
ร้องเพลงอันนี้นะ เพลงแต่โดนเลย
เออ ม่วนเลย
ม่วนเลย ข่อยก็
มีความฮัก
ยังจื่อได้อยู่เพลงอันนี้ แม่หมอนมักม่วนพี่น้อง
ฟังมื้อตอนดึกๆ แฮงม่วน
บ่มักเมา แต่มักม่วนเด้อแม่หมอนน่ะเด้อ บ่กินสิ่งที่มีแอลกอฮอล์ แต่มักม่วนกับลูกกับหลาน หยอกลูกหยอกหลาน
บ่กิน เล่น ดื่มหน่อยหนึ่งก็พอ
นั่นแหละ ขนางจอยเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้กินอะ ล้างไข่ล้างจอกหนึ่ง ก็กินแล้วนะเพิ่นนะ
บ่กินหลาย ดื่มหน่อยหนึ่ง
ดื่มพอเพื่อสุขภาพว่าซั่นซะ อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง มาเฮือนแม่จอย
พอแล้ว
เออ มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน มาหลิ้นนำลูกหลานเพิ่นมาแต่เวียงนางหง แม่หมอนก็ยังบ่เห็นลูกจักเทื่อ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าลูกมา ก็เลยมาหลิ้นเนาะ โอเค พี่น้อง บาย จอย
บายบาย